รีวิวคุณแม่ ilumia โหมดใหม่บอกเลยว่าสะบัดจนอีกฝ่ายงง โอ้โห มาหลอดช็อกไปทางไหนอะขนาดมาหลอดยังหลงทาง แล้ววันนี้คุณก็อยู่กับคุณแม่ ilumia ในโหมด Multiple ค่ะตัวหม่ำมาแล้วค่ะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ skill คุณแม่ ilumia นะเนี่ยคูณ สาม ไปเลยค่ะ บอกเลยว่าสะบัดเก๋เวอร์ และสะบัดคูณ สอง เนี่ย skill หนึ่งได้ถึง สาม รอบอีกครั้ง บอกเลยว่าเก๋สุดๆ แกนี่ไหนสะบัดนางอาญาไปไหนคะ skill สองสะบัด สาม รอบแกดูดิสะบัดจนอีกฝั่งอ่ะหลงทางไปเลยเนี่ย skill หนึ่งก็จะเป็นลูกไฟ สาม ลูกนะคะ ถ้าสมมติเราได้คูณสามนะเนี่ยคูณ สาม มันก็จะปล่อย สาม รอบประมาณนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเคลียร์ creep ไวมาก skill ของคุณแม่ดูดีเนี่ยสองครั้งก็ตายแล้วค่ะ ทุกคนมาสังเกต ultimate นะคะ ว่าสามารถเบิ้ลได้หรือเปล่านั่นก็คือสามารถเบิ้ลได้ค่ะ และถ้าสมมติเข้าเซิร์ฟไทยไม่อยากจะคิดเลยค่ะ skin จักรวาลนะคะ จะเป็นยังไงนี่ skill หนึ่งไปเลย สาม ทีค่ะ และ skill passive ไปอีก สอง รอบเป็นยังไงล่ะ โอ้โห อีกฝั่งถึงขั้นงงกันเลยทีเดียว แต่จังหวะนี้อีมาหลอดดันกลางมั่นอะไรขนาดนั้นค่ะมั่นแบบนี้ต้องโดนค่ะสะบัดไปเลยค่ะสองทีและสะบัดอีกสองรอบและ skill หนึ่งอีกสามทีอ้าวหลงทางเลยค่ะ ช็อกไปทางไหนคะมาลอด และอยากให้ทุกคนสังเกต skill ultimate นะคะ สามารถซ้อนทับกันได้ถึง สาม รอบนะคะ ถ้าดวงดี ในส่วนของเรื่องเอา ilumia ไปป่านะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วง เพราะว่าฟาร์มไวมากทุกคนสังเกตได้เลยว่าเด้งถึง สาม ครั้งนะคะเนี่ยแป๊บเดียวก็เอา buff ฟ้าได้ละ อย่างโหดนะแม่อาจจะเห็น ilumia ป่าป้าใน map นี้ และอีมาหลอดมั่นอะไรเบอร์นั้นน่ะช็อกมาจังหวะนี้เจอฉันไปดีคะสะบัดออกแล้วจากนั้นก็ skill หนึ่งไปเลยค่ะเนี่ยสองทีแป๊บเดียวมาหลอดก็จะตุยไปแล้วค่ะเนี่ย skill หนึ่งอีกสามรอบเธอน่ะเหลือพยายามมาเจอ skill สะบัดของคุณแม่ไปดีหลงทางแล้วก็ตุยไปเลยค่ะ บอกเลยว่าใครที่ เอช พี น้อยๆและคิดจะ warp นะคะ คิดดีๆ คิดดีๆ และใครที่คิดจะมาล้วงฉันคิดดีๆนะคะ ฉันสะบัดสามรอบนะจะเข้าถึงตัวยากค่ะ แล้วทุกคนล่ะคิดว่าคุณแม่ ilumia โกงบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ